เลยก็ซื้อ
ฮะ
ดอกมันก็
หลายคน
สีขาว
สีขาวเนาะ
เดี๋ยวตัวล็อกนี่ติดกับเสากับอย่างอยู่วะ
บ่
เขาโอ้เขา
ก็ต้องเอาสีมันมีอะเนาะ
ไม่
เออ
มันก็
แม่
มีรถถ้ามันมีรถเออนั่งตรงนี้
แม่
ล็อกล็อกข้อน่ะเขายันเลย
ขาวสีเหลืองนั่นล่ะ สองตัวเขามันเหรอ
พังเบิด
มันก็มาอยู่ในก็เดินหน้าเขาก็ไปทำงานนะไปทำงานงาน
เก้าเก้าคน ค่อยระบุซื้อไปอะไร ยูทูบเบอร์นั่นละมากเกินนั่น
มาก็อีแม่มบักนั่นไม่ได้เพิ่มมาดอกก็เขานำแล้วซึ่งมันเฮามาแต่เก่านั่นละ
ทางตะกี้ไม่ได้แจ้งเขามาเนี่ยค่อยแจ้งซื้อไปแจ้งถึงเลย
แจ้งแล้ว
ต้น
แต่ว่าไม่ได้ใส่
ต้น
ถ้าจะมาแล้วว่าถ้ายูทูบเบอร์มา
พญาเสือโคร่งอ่ะต้นข่าร้านกาแฟ
ได้อยู่
ต้นมันก็จะแห้งๆเนาะ
บัวรอดไม่ได้สังเกตเลยแต่
แต่ว่าแจ้ง
อยู่ทางนี้
ไปแล้วเนาะ
สามต้นน่ะผมเบิ่ง
บ้านก็ก็เอาแจ้ง
รอดสามต้น
มันวันธรรมดาเขาเลยไม่ได้แจ้ง
ครับ
ต้นลังกาแฟ
กับอันหน้า
ก็นะ
หน้าเขาปลูกอยู่สุวรรณ
แต่ยูทูบเบอร์เรามาเราหน้างานก็รับเกิดเราจ่ายเรา
โอ้มากอะเบิ่งอะโอเคอยู่
ถ้ามันเป็นวันธรรมดา
ฝั่ง
มันไม่คือจอยมาก
เตอใส่ใส่
นะ
ยางอะไร
ก็เมียอุ้มน้ำไปผัวแล้วนั่ง
ยำหินอยู่ขกขักขกขัก
แม่น้
ทำแกงโค้งไปยี่สิบผัว
อีเบนกะละมา
ำไป
อีพ่อย
ว่าอันนี้เราแจ้งมาแจ้ง
แล้วก็เขาอีแม่อี
ถ้าเราไกลเลยต้นเดือนกลางเดือน
ลำแข้ง
อย่างมันแก้มาแต่มันจะทีกว่า
เดียวกับพี่พี่ตะวัน
งานอื่นเด้แต่เชื่อว่าเราก็บอกอยู่ว่าเอายูทูบทั้งหมดที่นา
เอาว่า
จะค่อยเอาสบานพร้อมคน
โอ้ยอุ้ยอยู่ดาวอังคารมันคือจอดจ้า
เออก็ยากคะแนนได้เห็นหน้า
โอ้ย
โอ้ยกินยังไม่เลี้ยก็สามเออแล้ว แล้วแล้ว
ว่าจะเฝ้ารับเด้นี่
นั่งก็ตึง
เออยังว่าไปโกนสู่ฟังอีกนะยุ่งอีกนะ
ไม่ปลูกดาวเรืองเลย
เสียงคนกอกเนาะ
ครับ
จะเสาจะปลูกดาวเรือง
ถ้ามีไถ่ก็หมอปลา
โอ้เศร้ามันไม่ใช่เหรอ
หมอปลา
ไผ
ไม่รู้ลุงให้เปิด
สวตื่นแต่เช้าเลยคุณป้าเลย
ขอบคุณค่ะคุณผู้ชม
พอจะหูแนวเขาปลูกนะเขาตื่นมาประดาเนี่ยเอาก่อนหมูตี
ขอบคุณนะคะ
นี่แม่นถ้ามีไถ่ก่อน
ปลูกแถวเลยปฏิภาปลูก
ข้างหน้าจะเอาต้นไอ้ออกกันเด้
เซียนออก
แต่พวกเสียออกเสียเขาจะเรื่องไปใส่สามร้อยต้น ตัดดอก
ประดาตัดแล้ว
เขาตัด แห้งแล้วเขาก็สั่งเขาก็ตัดเยียนออกสะก่อน
ตัดละเด้
เรียบร้อยแล้วคุณลุง
เบิ่ละบอก
บอกตัดเรียบร้อยไปแล้วตัด
ไทยไทย
ไม่ได้เบิ่งเลยแต่ละเนาะ
ขอบคุณนะคะแอดมินน้อยนอนก่อนเด้อเจอค่ะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ
บ่ต้องไถอะมัน
ไถมันดีมันง่ายมาแล้ว
แล้วแล้วไป
หดหน้าไปซุ่มซุ่ม
มัน รวมอยู่ทางใต้น่ะเขาจะมาถือน้ำเวเอ้ย เอาไปไทยแบบใดมันสิเข้าได้ไงรถไถ
เอาไม่ได้บ่
พร้อมจังไดลุงก็คือเก่าอยู่
ก็ต้อง ไถเพราะเดี๋ยวมันซุ่มเปียกแล้ว
ได้หมอในเกก้าเขาใบมีดเขาปาดออก
โอ้ยก็แม่นี่ดอก
ก็สิบ่ไถว่าหยังดอกผักเสียมันหล่นลงหัน
แม่น
แค่นี้ตอย่าโตลงฟ้า
ถ้ามันถ้ามันโป่ง
นี่ว่าตะโพนจะไปแอบไถไว้เพราะว่าดอกผักดอกผักเสียมันหล่นลงหันแล้วมันจะขึ้นแล้ว
มันสิคล้ายๆคอสมอสมันขึ้นแบบนั้น
มันขึ้นมานั่น
บ่ได้ว่ามันเพิ่นว่าว่า รถไถมันขับบ่ได้โอ้มันยังค่าป้าบ่ซั่นน่ะ
เอาเราเลือกมาเองเวลาพวงมาลัยบ่มีตัดหันเลย
นี่บอก
ตัดบาดมันโป่งบาดเนี่ย
ติดลม
ปล่อยมันเหลือง
บ้าบ้ามันนั่นเรียบร้อยไปบ่ได้รถไถ
เปียกไว้สร้างหาแล้วต้นจะปลูกสามร้อยซะก่อน
ย่อมเนาะพี่หลงเนาะ
โอ้สามร้อยนั่นก็พอดีเต็มป้าเอ้ย
อยู่หน้าอะไรยุ่งเรื่อง จุดอ่อนมันแบบนั้น อันไอ้บัดนี่คุณป้าเวลาปลูกเขาปลูกเป็นแถวเป็นแถวไปมันบ่
แม่น
โอเค
ปลูกเป็นแถวบัดนี้ให้ตัดเลยบาดมีดอกตัดเลยพวงมาลัยดอกงามตัดเลยพวงมาลัย
เขาก็มาปลูกซะน้อยยามแล้งเนาะ
ใช่แล้ว
ปลูกเป็นเรื่องตัดแล้ง
เขาเจ้ากับปลูกกันถึงๆนะว่าปลูกเก็บดอกมันพวงมาลัยเขาจะไปต้องซื้อ
แมนอันนี้มันเป็นเรื่องบ้านเฮา
ปลูกมันแห้ง
ไม่ได้นะความหมายลุงนะน้ำอืด
มันคือบ่ปลูกที่ตรงใกล้ๆกองน้ำ
พวกหน้ายังดีแข็งแข็งเหมือนให้สุกหลอดเข้าอันนั้นไม่มีขี้ง่วงขี้ยังเต็มไปหมดแบบปุ๋ยมันเต็มแล้ว
ถ้าปุ๋ยเสื้องามเพิ่มเห็นอันนั้นน่ะทหาร
เออมันต้องเป็นห่วงนะอันเรื่องนะมีผู้ดูแลผู้ฮดอยู่
มันหลาย โอ่งน้ำอืด
เออ
ห่วงต้นซากุระ
โอ่งน้ำอืดฝนมีตกโอ่งต้นใหญ่นั่นล่ะ
เดี๋ยวมันก็จะตกลูกฝนเนี่ยเราเอา
แล้วพวกเรามากินต่ออยู่
อย่าปากอย่าปากพี่น้องอย่าปากจังหน่อยได้ยินเสียงคนนะ
เวลาเออเวลามันสามปี
ซูซีจ้ะ ซูซี
ขอบคุณนะคะช่างบอยขอบคุณนะคะมากินข้าวเด้อที่โคกหนองนา จำปาดงนะคะมากินข้าวที่ครัวกลางนะคะคุณคำ คุณคำนวณ
โอ้เพิ่งประหยัดน้ำ
เอาแล้วบาท
นอนแล้ว
เอาแล้วบาท
แล้วมันจริงกับ
เอานอนนอนนอน
จะเอาไปเลยนะเจ้าโรดประดา เด็กน้อยเขาก็ไม่กินข้าวข้าวน้ำ
รอแม่ฮันนี่อยู่แม่ฮันนี่ก็ยังไม่มากินข้าวอยู่ ว่าจะมากินนะคะ เพราะว่า แม่ฮันนี่เป็นคนซื้อปลา มาที่ครัวกลางนะคะวันนี้ ค่ำค่ำแล้วน้ำก็ยังบ่อาบ มาพูดคุยทักทายกันก่อนนะคะ เดี๋ยวรอพี่ฮันนี่มากินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยอาบน้ำอาบท่ากัน ขอบคุณนะคะ มาที่เดิม แล้วก็สูงสูง ที่เก่าเวลาเดิม ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี คุณคำนวณเหรอคะ คุณพนิดา เอฟ ซี พอต่อขอบคุณนะคะ ยังไม่อาบน้ำนะคะ มา มาเขาพอดีไปกินข้าวที่ครัวกลางนะคะ กินข้าวกับคุณลุงคุณป้านะคะ ก็เลยยังไม่ได้ลงไลฟ์ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้ง ยี่สิบเก้า ท่านนะคะ มาอยู่ด้วยกัน เอฟ ซี กินข้าวกินปลาหรือยังเนาะ กินข้าววันนี้แม่ฮันนี่ซื้อปลา ปลาช่อนมานะคะ ก็เลย ต้มปนกินกับผักนะคะ ที่แม่ดา ปลูกไว้เนาะ แซ่บเหมือนกันนะคะ ปลาข้อใหญ่นะคะ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ